ค่ะท่านรอง
สวัสดีค่ะท่านรอง
ด้วยอานุภาพของพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณขอโปรดบันดาลให้ท่านรอง ไปอยู่สถานที่ใหม่ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในการงานยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
สำบายดีเด้อ สวัสดีค่ะ
นะคะหนูไม่อยากมีคู่แข่งกินยามากไม่ดีค่ะ
ยี่สิบสี่
เดี๋ยวสิ
ขอโทษ
ส่วนเรื่องไร่ยี่สิบสี่ไร่ ขอสักห้าไร่ได้ไหมคะ
ขออะไรไปเนี่ย
หนูจะไว้ปลูกเห็ดค่ะ อ่ะไร่ที่เหลือไร่ที่เหลือไป
หมดแล้วอะค่ะหนูไม่ขอแล้วเดี๋ยวหนูไปอยู่กับพี่หลังก็ได้ค่ะ
มักน้อย
กลุ่มสาระคณิตศาสตร์เด้อค่ะ ขอให้ลองโชคดีเด้อค่ะย้ายไปก็อย่าลืมคณิตศาสตร์ ขอให้พวกโชคดีค่ะ กลุ่มคณิตศาสตร์ก็ขออำนวยให้เดินทางสวัสดิภาพโชคดีค่ะ
และการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ขอให้รองปริวัฒน์นะคะเป็นคน เป็นคนดีมีความสามารถถึงท่านจะไปอยู่ที่ไหนนะคะย่อมมีเป็นที่ยอมรับของทุกคนและก็ไม่อับจนและเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้ย้ายและต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องการทำงานและเป็นที่ปรึกษาให้ทุกเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันในนามของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะท่านรองปริวัติท่านเป็นคนที่มีคุณภาพ เก่ง ดีประทับใจ
ในวาระ
ดิถีขึ้นปีใหม่
ที่พี่ปริวัติจะย้ายไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยา
จังหวัดยโสธร
ในฐาในฐานะที่พวกผมเนี่ยในฐานะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
มึงไม่ต้องท่องก็ได้พูดไปเลย
อะไร
ก็แสดงความยินดีเนาะ
อืมก็แสดงความยินดีที่พี่ได้ไปสมดังความ มุ่งมา่ปรารถนาที่พี่ได้เขียน
แต่ผมสงสัยอย่างเดียว
อย่างพี่ตั้งใจ
ว่าถ้าพี่ได้เป็นพอแล้วพี่จะเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นชื่อเดิมไหม
ไอ้นี่เลอะเทอะพี่อย่าไปฟังมันมากนะ
เป็น ผอถาวร
ถาวร
ถ้าเป็นผอถาวรพี่ก็อยู่อย่างนี้แหละอย่าเป็นเลยเปลี่ยนอปริวัติเนี่ยแหละดีแล้ว
ขอให้โชคดีในการรับราชการ เป็นรองผู้อำนวยการ ที่จังหวัดยโสธรและอย่าลืมคนกรุงเทพนะคะโชคดีค่ะบ๊ายบาย
パット先生はいつも生徒の面倒をよく見てくださる先生でした。お疲れ様です。また他の学校でもお疲れの出ませんように。
ท่านรองปริวัฒน์เป็นคนใจดี เขาดูงานให้พวกแม่บ้าน ยังไงดีเป็นเป็นกลุ่มแล้วก็เข้าใจง่าย ช่วยกัน
พวกเราเห็นท่านรองครั้งแรกดูท่าทางท่านเหมือนท่านดุ ท่านแต่จริงๆแล้วท่านเป็นคนใจดีมากค่ะอัธยาศัยดีรักลูกน้องเป็นห่วงลูกน้อง ท่านดีมากๆค่ะเสียดายที่ท่านจะต้องไป เพิ่งมาได้สองเดือนเองเสียดายมากๆ
แต่เสียดายอ่ะไม่อยากให้ไปเลยค่ะขออยากให้อยู่ที่นี่ ได้ไหมอ่ะสำหรับแม่บ้านที่นี่รักมากเลยค่ะ
รักทุกคน
เข้ามาทำงานได้สองเดือนคือมีความรู้สึกว่าท่านนี่เออเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ จริงๆแล้วท่านเป็นคนแบบว่าปากร้ายใจดีค่ะ นิสัยโดยรวมแล้วเนี่ย
ท่านเป็นผู้นำที่ดีมากค่ะ นับถือท่านมากๆเลยค่ะ
แม่บ้านรู้รู้ปุ๊บแม่บ้านยังตกใจเลยไม่อยากให้แม่เขาไปเลย
เสียดายรอง
โชคดีครับ
ลองสู้ค่อยอ่ะ
คิดถึงจัง
เสียดายจัง
เซ็กซี่ค่ะ
บอง
โวยา
ด่วนด่วนด่วน
ทิ้งผมแล้ว
รักพี่นะ
โชคดีเด้อค่ะ ไอ้ภูมิอยู่ไหนอะรอข้าหวยด้วย <laughs> อย่าไปเลย กูรักค่ะ โอ้ยพ้นทุกข์แล้ว
เป็นห่วงนะ
ขอบคุณค่ะ ทำงานเก่ง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
You are nice. <laughs> รอโคตรโคตร รอโคตรโคตร รอโคตรโคตร
หล่อ รวย เลิศ
บ๊ายบายค่ะ